สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านก็ อาทิตย์นี้อัปโหลดวิดีโอช้านึงนะ แล้วก็อาทิตย์นี้ผมจะไม่ได้สอนภาษาเกาหลีแต่ว่า topic ที่ผมจะพูดกับคุณก็คือทำไมคุณถึงควรจะไปเรียนต่างประเทศ แล้วก็ควรจะเลิก เชื่อฟังพ่อแม่ของคุณนะ เอาล่ะผมจะเอา topic นี้เนี่ย รวบรวมกันแล้วก็ให้แง่มุมในมุมมองของผมโอเคป่ะ ผมมองสิ่งที่ผมได้มากที่สุดจากการไปเรียนประเทศเกาหลี แล้วก็การเลิกได้อยู่บ้านอยู่นะก็คือการได้ใช้หัว ตัวเองในการตัดสินใจ ได้ใช้ความคิดตัวเองในการตัดสินใจ ซึ่งผมมองว่าเด็กในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาตรงนี้พอสมควร เพราะว่าเขาคิดว่าสิ่งที่พ่อแม่เลือกให้เนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุด คือเมื่อก่อนเนี่ยอยากจะบอกว่าผมคิดอย่างนั้น 100% นะ คือถ้าเกิดคุณจะมองชีวิตผมเนี่ยผมเป็นเด็กที่เรียนดีแล้วก็ตั้งใจเรียนมาตั้งแต่เด็กเลย จะเรียกว่าเนิร์ดก็ได้เนิร์ดค่อนข้างจะสูงก็ตอนอยู่ม.ต้นเนี่ยก็สอบติดโรงเรียนที่ดีที่สุดประจำจังหวัด แล้วก็ตอนม.ปลายก็ติดโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะ ซึ่งเป็นโรงเรียน องค์กรมหาชน ก็ไปหาดูนะมหิดลวิทยานุสรณ์เป็นที่เรียนโอเคเหมือนกันของโรงเรียนม.ปลายก็พอๆเตรียมอุดมโอเคป่ะ แต่สิ่งที่ผม รู้พอจะจบม.ปลายผมรู้สึกว่าชีวิตที่ผมต้องการเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่แบบพ่อแม่ต้องการจะให้อะคือ ถ้าเกิดเมืองไทยเขาคิดว่าถ้าเกิดเรียนดีต้องไปเป็นหมอถูกป่ะหรือว่า ต้องเรียนวิศวะอะไรประมาณนี้แต่ความจริงเนี่ย ผม มีมุมมองอีกแบบหนึ่งผมมีมุมมองว่า คุณเนี่ยควรจะเลือกใช้ชีวิตของตัวเอง ที่คุณคิดว่ามันถูกต้อง ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณไปเสพยาไปสูบบุหรี่หรือว่ากินเหล้านะ คือไอ้คำว่าชีวิตที่คุณชอบเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณได้ผ่านการศึกษามาแล้วว่าโอเคนี่คือวิธีการที่ถูกต้องในการเดินไป ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยคุณอ่านหนังสือหลายๆเล่มคุณเจอแบบพวกประมาณว่าคนที่เจ๋งๆแบบถ้าเกิดคุณชอบ ศิลปศาสตร์คุณก็ไปอ่านหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จทางศิลปศาสตร์ถ้าเกิดคุณชอบทาง แบบผมเนี่ยชอบทางแนวเศรษฐศาสตร์แล้วก็ชอบแบบแนว business ผมก็อ่านหนังสือที่เกี่ยวกับ business หลายๆแนวแล้วผมได้ไอเดียแล้วผมก็เดินตามที่หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จบอกมา แต่ปัญหาของ ทุกคนผมว่าเกือบทุกคนที่เกิดขึ้นก็คือว่า ประเด็นคือความคิดของคุณเนี่ยความคิดของพ่อแม่เนี่ยมันจะแตกต่างกันเพราะว่า แน่นอน มันจะเหมือนกันหมดไม่ได้ถูกปะแล้วมันจะเกิดไอ้คันขัดแย้งตรงนั้นเว้ยแต่สุดท้ายเนี่ย ผมมองว่า เวลาคุณได้ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ และพอคุณได้ตัดสินใจมากขึ้นคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าถึงแม้คุณตัดสินใจผิดพลาดอ่ะคุณเรียนรู้จากการผิดพลาดด้วยตัวเองและไม่มีคนมาซ้ำเติมไง หมายถึงว่า คุณจะรู้ว่าโอเค คุณจะกล้าตัดสินใจด้วยตัวเองมากขึ้นอ่ะเข้าใจปะแบบสมมติว่ามันมีทางสองทางเนี่ยคุณไม่ต้องถามพ่อแม่ว่าทางไหนดีกว่าเพราะคุณมีประสบการณ์จากสิ่งที่คุณผิดพลาดหรือว่าประสบความสำเร็จมามากพอสมควรแล้วที่จะตัดสินใจในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะฝากว่าถ้าเกิดคุณมีกำลังหรือว่าคุณได้ทุนเนี่ย ได้เรียนต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่จะทำให้คุณมี คือนะเติบโตได้เร็วคือถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากจะเรียนหมอนะ แล้วคุณได้คณะอื่นที่ไม่ใช่หมอที่ไปเรียนต่างประเทศเนี่ยผมว่าไปเรียนต่างประเทศเลยมันเป็นสิ่งที่ เกือบจะดีที่สุดเท่าที่ นักเรียนม.ปลายหรือว่านักเรียนมหาลัยจะหาได้ เพราะมันทำให้คุณคิดเป็นและพอคุณคิดเป็นเนี่ยมันเหมือนกับ2วิธีคือ พ่อแม่คุณอะหาปลามาให้คุณแต่ว่าการเรียนต่างประเทศมันเหมือนเขาสอนให้คุณจับปลาเองอะเวลาคุณเจอปัญหา คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งคนรอบข้างคุณคุณคิดว่าโอ้ยโอเคเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะเราเคยผ่านมาแล้วตรงเนี้ยแล้วคุณจะสามารถตัดสินใจได้ ย้ำอีกครั้งถ้าเกิดคุณได้ทุนไปเรียนต่างประเทศหรือว่ามีกำลังเนี่ยไปเรียนต่างประเทศดีกว่าแต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะแบบ ประสบความสำเร็จ 100% นะมีคนหลายๆคนที่ไปเรียนต่างประเทศแล้วก็แบบ ไปโดนผู้ชายฟันไปโดนผู้หญิงฟันไปติดยาไป เสียคนก็มีที่ต่างประเทศผมไม่ได้บอกว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จ 100% แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณเนี่ย คิดเองได้มากพอแล้วก็คุณอยากจะคิดเองมากขึ้นในอนาคตเนี่ยผมว่าต่างประเทศเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ถ้าเกิดคุณล้มเหลวมันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยผมมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบคุณเอาไปเล่าลูกหลานได้ถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบล้มมากเกินไปนะผมหมายถึงว่า ผมมองว่าการล้มเป็นเรื่องที่ดีเพราะมันทำให้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ผิดและพอคุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ผิดอ่ะคุณสามารถเดินไปทางสิ่งที่ถูกได้แต่ปัญหาคืออย่างนี้เว้ยปัญหาคือว่าถ้าเกิดคุณอยู่ไทยแล้วคุณอยู่กับพ่อแม่แล้วคุณเชื่อฟังพ่อแม่มากเกินไปเนี่ยปัญหามันอยู่นี้มันอยู่ที่ว่า เขาจะป้อนแต่ทางที่ถูกมาให้คุณ แล้วเวลาเขาไม่อยู่กับคุณเนี่ยคุณจะไม่รู้อะไรคือทางที่ถูกเว้ยแล้วคุณจะเริ่มสงสัยว่า อะไรคือทางที่ถูกต้อง คือกล้ามเนื้อที่ใช้ในการตัดสินใจเรื่องของความคิดมันอ่อนแรงเวลาคุณเชื่อว่าทำไมวัยเบญจเพสมันจะเกิดขึ้นตอน25ปี ผมอายุ23มาแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมผ่านเบญจเพสมาประมาณตอนอายุ21เนี่ยเพราะว่า คือวัยเบญจเพสตอนส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าจะเกิดเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นถูกป่ะแต่ว่าโดยรวมผมคิดว่าเบญจเพสสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคุณจะเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่ทุกคนสอนคุณเนี่ยมันจริงหรือเปล่าแบบสมมุติว่า พ่อแม่คุณสอนคุณว่า เนี่ยกิน แบบตัวผมเลยนะผมลงแบบผม 100% นะ ตอนผมเป็นคนที่ครอบครัวเนี่ยสั่งให้แบบเรียนหนังสือค่อนข้างจะตั้งใจแล้วก็คุณน้องผมนี่ก็แบบติดแพทย์จุฬาส่วนตัวผมความจริงก็ติดแพทย์ ศิริราชนะแต่ว่าแบบเลือกไปเรียนเกาหลีอะไรประมาณเนี้ย สิ่งที่แม่ผมสอนตอนผมอายุเด็กๆเนี่ยก็คือประมาณว่าถ้าเกิดคุณเรียนเก่งอ่ะ สาวจะมาหาคุณเอง คุณคิดว่ามัน make sense ป่ะ คือผู้หญิงบางคนก็ชอบผู้ชายเก่งถูกปะแต่ว่าคุณก็รู้ว่ามันก็มีเด็กเนิร์ดประมาณ หลายๆคนเนี่ยที่ก็ถึงจะอ่านหนังสือยังไงก็ไม่มีสาวนองถูกปะ นั่นคือสิ่งที่ผมแบบเริ่มคิดได้ตอนอายุตอนม.ปลายเอาจริงๆว่าสิ่งที่พ่อแม่สอนผมสอนเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้อง 100% มันยังมีอีกหลายอย่างอย่างเช่นแบบ ก็ลองดูว่าสิ่งที่แบบพ่อแม่คุณสอนแล้วคุณรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ใช่มันคือตรงไหนอะไรมันนั้นคือแบบประมาณว่ามันแค่สังคมรอบๆตัวเองที่แบบออกเองแต่ว่าถ้าเกิดคุณออกไปข้างนอกเนี่ยคุณจะรู้ว่าเอ้ยความจริงความคิดเนี่ยมันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะเว้ยแล้วคุณจะเริ่มตั้งข้อสงสัยเพราะว่าเอางี้พอคุณอายุ25เนี่ยไอเซลล์สมองที่ใช้ในการคิดด้วยตัวเองอ่ะมันจะเริ่มโตขึ้นเว้ยแล้วคุณจะเจอคนมาพอสมควรที่จะทำให้คิดเองได้ ปัญหาตรงนี้มันกลายเป็นว่าคุณจะเริ่มสงสัยว่าอ้าวแบบนี้สิ่งที่กูเรียนมาตั้งแต่ต้นจนจบอายุ24ปีเนี่ยมันจะถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยเวลาผมเจอวัยเบญจเพสตอนอายุ21 22นะก็มันมีปัญหาเข้ามาถาโถมพอสมควรแล้วก็ผมก็เริ่มสงสัยว่าเอ้ยตกลงที่กูทำมาผ่านมาเนี่ยมันถูกหรือเปล่าแล้ว มันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วตกลงคือคุณค่าชีวิตเราควรจะอยู่ตรงไหนอะไรมาเนี่ยถูกป่ะเมื่อก่อน คือครอบครัวผมเนี่ยสอนว่า ถ้าเกิดคุณมีเงินเนี่ยคุณก็จะมีความสุขถูกป่ะ เขาสอนอย่างนี้เลยเว้ยซึ่ง ผมตอนแรกก็เชื่อนะแต่พอผมเริ่มหาเงินได้ที่เกาหลีมากขึ้นเรื่อยๆผมรู้สึกว่ามันไม่เริ่มไม่ใช่แล้วก็ผมก็แบบมีโอกาสไปเจอคนหลายๆคนผมรู้สึกว่ามันมีหลายๆตัวหลายๆอย่างที่แบบ เข้าใจป่ะที่แบบประกอบกันให้มีความสุขอะไรประมาณเนี้ยผมเลยอยากจะขอให้คุณเนี่ย ถึงแม้ไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศโอเคป่ะสุดท้ายคลิปนี้อยากจะขอให้คุณ คิดด้วยตัวเองบ้าง มันค่อนข้างยากที่ไทยผมจะบอกอะไรให้คือเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะอยากบอกว่าให้คุณไปเดินไปทางนี้จะไปทางนี้จะไปนู้น แต่ว่าสุดท้ายผมเชื่อว่ามันมีคุณค่า แล้วก็ ผมอยากจะขอให้คุณเนี่ยออกจากบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณเริ่มมีกำลังแล้วเนี่ยก็พยายามจะอยู่บ้านพ่อแม่ก็พยายามแบบไปหาที่พักตัวเองอยู่เพราะว่าดูอย่างฝรั่งเนี่ยที่เขามีความคิดค่อนข้างจะเสรีเพราะว่าเขาออกจากบ้านตอน17 18อะไรมานี้ถูกปะแล้วก็ไปอยู่ที่ตัวเองส่วนผมเนี่ยก็ไปอยู่หอตั้งแต่ ผมอยู่หอตอนมัธยมนะ15 16แล้วก็ไปอยู่หอเกาหลีต่อตอนอายุ18ถึง23นะตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่คอนโดที่อยู่กับแม่แต่ว่า ภายในปีหน้านี้ผมก็จะ move ออกไปแล้ว ซึ่งพอตอนนี้ก็สัมภาษณ์งานอยู่นะก็กลับมาไทยแล้วครับ by the way เอาว่า นั่นแหละ คิดเองด้วยแล้วก็ มีอะไรก็ติดต่อนะเทปหน้าเนี่ยผมจะ เอาเป็นเกาหลีแล้วกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะใช้เรื่องของการบอกประสบการณ์ว่าทำไมคุณถึงควรมาเรียนต่างประเทศแล้วก็คุณควรเลือกเชื่อฟังพ่อแม่โอเคป่ะขอบคุณมากที่ดูวิดีโอนี้แล้วก็지금까지 코리안 로테이션이었습니다ขอบคุณนะครับ